สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon นะครับ และคลิปนี้นิดนึง uncensor เลยนะฮะ คลิปนี้คือไม่ปิดบังอะไรเลย เพื่อนๆเอาไปแล้วก็ไปหาเป็นไอเดียหาสินค้าขายได้บน Amazon เลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็ขอขายของนิดนึงนะ เรามีคอร์สนะครับ คอร์ส Amazon บวกเครื่องมือ หนึ่ง ปีนะฮะ ตอนนี้แถมเครื่องมือ สาม ปี แล้วก็แถมคอร์ส eBay อีกด้วยแบบจับมือทำด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ หรือถ้าไม่เอาแบบแบบผ่อนเครื่องมือก็มีนะ บอกเลยว่าเครื่องมือสำคัญมากจริงๆครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมก็ไป search Jungle Scout นะครับ แล้วก็เจอสินค้าตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้เป็นอะไรครับ ก็คือเป็นลูกโคมไฟอะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย เอ่อ มัน error rank มันไม่ขึ้น เออ แต่ถ้าให้ผมไป search หา ผมก็หาไม่เจอครับ อืม นะ เสร็จแล้วพอเรามาดู rank นะครับ ในในนี้ก็ไม่เจอ rank นะ ประหลาดแปลกปรึ๊บปรึ๊บมัน error error อะไรก็ไม่รู้นะฮะ หา rank ไม่เจอ แต่ Jungle Scout เนี่ยมันรู้ว่าตัวนี้ ranking อ่ะมันอยู่ที่ เจ็ดร้อย อ๋อไม่ใช่ แปดร้อยหก อ๋อ แล้วก็ตรงนี้มันจะพอ rank มันไม่มีในระบบอะมัน error error อะไรไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มของธุรกิจได้ ธุรกิจนี้เขาขายอยู่ สิบจุดหก นะครับ ต้นทุนอยู่ หกจุดหกหนึ่ง อ่ะ แต่เนี่ย ถ้า เอฟ บี เอ ฟรีผมมาอย่างเงี้ยแปลว่ามันพับจนแบบเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดได้เลยนะ แล้วก็ประมาณ สิบ เหรียญก็โดนค่าธรรมเนียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ เบสเสร็จเสียค่าธรรมเนียมให้ Amazon โดยประมาณ สี่ เหรียญ มีต้นทุนที่เหลือมาประมาณ หกจุดห้า ดอลลาร์แล้วกันนะครับ หกจุดห้า ดอล ไปดูที่นี่เลยดีกว่านะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ปิดไปเลย หนึ่งหกแปดแปด ครับ ผมก็เอา keyword มา search หานะครับ อืม แต่ว่ามันจะเป็นลายจีนหมดเลยเดไม่มี modern เท่าไหร่เลยเนาะ จริงๆนะครับ อืม ผมเอาตัวนี้หน่อยแล้วกัน ดูใกล้เคียงสุดแล้วนะ อย่างร้านนี้นะครับ ก็เก๋ดีนะครับ โอ้โห ขาย สี่จุดสอง หยวน หนึ่งหยวน ตอน ตอนนี้ประมาณการที่ สี่จุดหก บาทนะครับ สี่จุดสอง หยวนกี่บาทในการลงทุนสมมุติ สิบ ชิ้นนะ สี่สิบสอง หยวน สี่สิบสอง หยวนคูณเท่าไหร่ เครื่องคิดเลขหาย สี่สิบสอง หยวนคูณ สี่จุดหก ลงทุนประมาณ สองร้อย บาท มากกว่านี้ก็ได้นะ สิบห้า ชิ้นก็ได้นะครับ ถือว่า โอ้ย โอ้ย เหลือๆเลยนะ เออ แต่มีหลายแบบเราคัดๆแบบที่มัน modern หน่อยแล้วกันนะครับ ก็การลงทุนบอกได้เลยว่าโคตรน้อย แต่นี่คือคือสั่งเข้าไทยนี่โลละสามสิบห้าด้วยนะ แต่โลละสามสิบห้าโลนึงมันได้ตั้งหลายอันน่ะ นะ ก็ยังเหลือๆสบายๆ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราไปดู keyword ธุรกิจนี้นะครับ เราวาง keyword มาผมเอาเป็น paper lantern นะครับ ได้ keyword มา แปดร้อย กว่าตัว ถามว่าคุณจะคิดได้แค่ไหน นี่เนี่ยมันก็มี paper เนี่ยเนี่ยที่ผมเลือก เพราะว่าตัวนี้มัน search ตั้ง สองหมื่นห้าพัน มันมากกว่า paper มันแนวเดียวกันเนี่ย Chinese มันก็เลยไปแนว Chinese ไง โอ้มี Sky Lantern ด้วย แต่แม่เนี่ยคนถาม หมื่นสามพัน จริงๆ ตัวนี้ก็สามารถแยกแยะไม่ได้เยอะเลยนะครับ จะถามแหละประเด็น คุณถ้าไม่มีเครื่องมือแบบนี้ที่แฉเลยว่ามี แปดร้อย กว่าคำเนี่ย คุณจะคิด keyword ได้กี่คำ ผมบอกเลยนะครับ เวลาเราขายของเราอยากอยู่ทำเลที่มีคนเดินผ่านเยอะๆ keyword คือทำเล ถ้าเกิดเราคิดเองแล้วมีคน อ่า เราคิดได้ประมาณ ห้าสิบ คำ ร้อย คำ แต่ถ้าเกิดเครื่องมือแฉมาให้เราถึง แปดร้อย คำ คุณว่าการทำ keyword แบบไหนจะมีโอกาสที่ขายออกเร็วกว่ากัน และยอดขายมากกว่ากัน ผมว่าทุกคนคิดได้ เพราะทุกคนรู้หมดเลยว่าถ้าเกิดเราเจอสินค้า สินค้าที่มัน work แล้ว คนอยากได้ละ ถ้าคุณได้ทำเลห่วยๆ คุณจะยอดขายเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดคุณ โอ้คุณได้แบบเซ็นทรัลเขาเปิดคอร์ทให้ไปนั่งขายคนเดินเป็นพันๆคนเลย คุณอยากไปไหมอ่า แต่ชีวิตจริงอ่ะมันต้องเสียค่าเช่าอีกแพง แต่โลกออนไลน์เนี่ย เสียอย่างน้อยอ่ะเสียเครื่องมืออีกนิดนึง แต่คุณจะได้อะไร ได้ทำเลที่มีคนเดินผ่านแบบมากมายมหาศาลนะครับ มีถึง แปดร้อย กว่า keyword นะ สุดยอดโคตรเยอะบอกเลยนะครับ อ่ะแล้วไปดูผมวิเคราะห์ Chinese Lantern หน่อย นี่ ตัวนี้สามารถมันจะมีกราฟให้ดูด้วยที่ผมกราฟทำในคลิปนะครับ โอ้ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ เออ ช่วง peak ของช่วงนี้เลยนะครับ คนหา ห้าพันเก้าร้อย ก็ตกวันละเกือบพันคนก็โอเคอยู่นะ อ่ะ เรามาดูในแง่ของ Chinese Lantern นะฮะ ในแง่ของ ranking นะครับ อ่ะ มาซูม rank หน่อย แต่ตัวนี้ high demand medium competition และได้คะแนน ห้า เลยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ rank อาจจะไม่กระโดดมากเป็นหลักสิบนะ แต่ว่าก็ไม่เกิน สองสามหมื่นอ่ะ เออ อันนี้นี่นี่หลุดหลุดปิมปิมหน่อย แต่หลุดปิมปิมนี่เขาขายได้ หก ชิ้นต่อวันนี่ก็โคตรดีแล้ว ผมหลาย ๆ ตัวแม่งยังวันละชิ้นสองชิ้นเลย แต่ให้เรามีหลายสินค้าสัก สามสิบ สินค้าขึ้น นับไปนับมาเนี่ย คุณก็มีกำไรบน Amazon เดือนเป็นแสนได้นะครับ อืม ไอ้นี่คือต่อวันนะ ออกทุกวันนะ อ่ะ เราดู rank ไอ้ rank ไม่ต้องดูแล้ว เอาเนี่ยดู rank rank สามแสนห้ายังออกเดือนละสิบห้า อันนี้สองวันออกชิ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ขนาดดีในบางตัว แต่ผมว่ามันก็ขายได้เรื่อยๆที่น่าสนใจคือลงทุนน้อยมากนะครับ แล้วก็ฝากไปแค่ สองจุดสี่หนึ่ง สองจุดห้า ดอลลาร์ แปลว่าค่าฝากก็ประหยัดไปได้เยอะ แล้วก็ลงทุนไม่กี่ร้อย <laughs> โอ้ประเด็นคือลงทุนไม่กี่ร้อยไง มันอาจจะไม่ได้เป็น top list ใช่ไหมที่แบบเจอตัวอื่นที่เรามารีวิว แต่ว่าลงทุนสักสามร้อยมันจะเดือดร้อนเองหา เออ ใช่ไหม น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับ อ่ะ ไปดูกราฟนะฮะ กราฟของ Google Keyword Planner ยุคนี้นะฮะ ลูกค้าคนไหนก็อยากได้ครับ ก็จะมา search Google ถูกไหมนะครับ อืม กราฟก็เสถียรอยู่นะ คน search แสนกว่านะครับ ช่วง peak ก็แสนหก มีขึ้นขึ้นลงลงนะ ล่าสุดก็แสนแสนหกก็อยู่ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ล่าสุดเลยก็ยังแสนหก เดี๋ยวนะช่วงช่วงแต่ช่วง ก็ประมาณนี้แหละนะฮะแสนหกก็ไม่น้อยนะ คนหาเป็นแสนนะครับเอาไปดู key keyword แนวโน้มของตัวนี้ของ keyword อื่น ไม่น่าเกลียดนะ จริงๆ ดูแล้ว โอ้โหเนี่ยอย่าง key นี้สวยเลยนะครับ อันนี้มีลงหน่อยนะครับ แต่หลายๆตัวก็สวยงามนะฮะ ถือว่าดีครับ Google Trend มันเคย loop ไปแล้วก็ลงมาแต่ว่า แต่ด้วยหลักอะพอเราเห็นว่าคน search เป็นแสนน่ะ ผมว่ายังไปได้ครับ แล้วก็ลงทุนไม่ได้เยอะมากมายก็กินกินไปเรื่อยๆนะ อย่าสต็อกเยอะอะไรแค่นั้นเอง ถ้ามันทำเงินวันนี้ได้ก็ทำเงินไว้ก่อนนะครับ ดูแล้วน่าสนใจพอสมควรเลยสำหรับธุรกิจโคมไฟตัวนี้นะครับ เพื่อนๆผมแนะนำเลยนะ ใครคิดอะไรไม่ออกนะ เออลองหาโคมไฟแล้วก็บ้านเราก็มีอาจจะไม่ต้องไปถึงจีนไปถึงไอ้นี้ก็ได้แต่ว่า อย่างที่คุยกันน่ะโหแม่งโคตรถูกอะใช่ไหม ลงทุนเฮ้ยแต่บ้านเราก็ทำได้นะผมว่าโอ้ยแต่นี่หยวนว่าไม่ใช่ดอลลาร์ ถ้าดอลลาร์หนึ่งแปดสิบเซนเออมันเรื่องหนึ่งนี่คือ ศูนย์จุดแปด หยวนตาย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  อาจจะซื้อ สี่จุดสอง หยวนอะ หยวนหนึ่งสี่บาทสิบหกประมาณยี่สิบบาทไม่แน่หาในเมืองไทยได้นะลองหาดูนะครับวิเคราะห์ธุรกิจนี้ดูนะฮะก็จบคลิปแล้วนะครับนิดนึงนะฮะตอนนี้ oatonline เรามีกลุ่มนะ Amazon Talk พิเศษนะครับ คุยเลยฮะกับตามติดชีวิตคุณยาย่าแล้วก็คุณสีด้วยนะครับตอนนี้คุณสีกับคุณยาย่าเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆสมาชิก Amazon คอร์ส สร้างแบรนด์นะครับแล้วก็แชร์เครื่องมือด้วยนะฮะอยากรู้ประสบการณ์มือใหม่อย่างคุณยาย่ามือใหม่ทำไมเขาเดือนแรกเขาขายได้ตั้งเกือบสองร้อยเหรียญแล้วในเดือนแรกนะครับออกไปแล้วสี่ Product แล้วก็ออกเกือบยี่สิบชิ้นนะครับทำอย่างไร อ่าเข้ามาอ่านได้เลยนะมีเพื่อนถามให้แล้วเนี่ยในกลุ่ม Open Chat เนี่ยคุณสามารถอ่านข้อความย้อนหลังได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกทั้งหลาย แล้วก็เรามีอีกกลุ่มนึงนะ เป็นกลุ่มไอ้นี่กลุ่มแจ้งลิงก์ข่าวสารนะครับไอ้นี่เชิญเพื่อนๆทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนเรียนคนไม่เรียนนะครับเอ่อเราทำคลิปเนี่ยเราอัปโหลดขึ้นทันทีในกลุ่มทันทีนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับเอ่อคำถาม eBay Amazon ข่าวสาร eBay Amazon เพื่อนๆนะฮะสามารถที่จะเข้ามาคุยเบื้องต้นได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็คอร์สนะฮะเราก็มีโปรโมชั่นบอกไว้ที่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆไปดูได้นะครับ ติดต่อ oatonline ได้ทางไหนบ้างนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับจะเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ Official Account พิมพ์เองก็ได้ครับไปที่มือถือของคุณนะฮะไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ อ่าจะเป็นการคุยส่วนตัวไม่มีใครเห็นนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ YouTube oatonline เราทำคลิปขึ้นทุกวันนะฮะมีตอนนี้มีสามรายการนะครับก็จะเป็นตามติดชีวิตคนทำ Amazon อ่า oatonline Talk ถ้ามีประเด็นอะไรก็จะเข้ามาคุยข่าวสารต่างๆ eBay Amazon นะครับแล้วก็รายการที่ทำทุกวันเลยก็คือแชร์ไอเดียสินค้า eBay Amazon มีทั้งแบบ Uncensor บ้างนะฮะ Uncensor นี่เห็นหมดเลยอย่างคลิปนี้แล้วก็เออให้กับสมาชิกขอเฉลยบ้างอะไรวันนี้มีครบรถเลยนะฮะอ่า อะไรประมาณนั้น ยังไงก็ช่องนี้ไม่ค่อยเหมือนใคร ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีโซเชียลอื่น เรามี Facebook Fanpage oatonline เรามี Twitter oatonline เรามี Instagram oatonline ยังไงก็ฝาก Follow ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จบคลิปละ สวัสดีครับ